สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะกลับมาเจอกับแนงอีกแล้วนะคะ เย้ค่ะ วันนี้นะคะแนงจะมารีวิวคอลลาเจนแบรนด์หนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นแบรนด์ที่แดงจะลองกับตัวเองนะ นั่นก็คือแบรนด์ของนาบีคอลลาเจนนั่นเองนะคะ เป็นแบรนด์นี้เลยนะคะ กระปุกสีน้ำเงินนี่เลย ก็คือแดงบอกก่อนว่าแดงมีปัญหานะคะ อย่างแรกเลยก็คือเป็นเกี่ยวกับผิวนะคะแดงจะเป็นสิวนะคะนี่นะ เป็นสิวแล้วก็เป็นพวกจุดด่างดำนะคะนี่นะ เป็นจุดด่างดำเต็มไปหมดเลยอ่ะ มันหายยากมากทุกคนถ้าใครที่แบบเป็นสิวอยู่นี่ สิวเนี่ยไม่ค่อยกังวลละตอนเนี้ย แต่กังวลก็คือเป็นพวกรอยเนี่ยแหละ เพราะว่ามันรักษายากกว่ารักษาสิวอีก แล้วก็นะมีปัญหาก็คือช่วงนี้นะคะ อากาศมันหนาว อากาศมันเย็นเนาะ มันก็เลยทำให้ผิวนางเนี่ยแห้งนะคะ แห้งแห้งมากด้วย แห้งจริงๆ คือปกตินะจะเป็นคนผิวแบบหน้ามันทีโซนนะ ก็คือแบบจมูกหน้าผากเนี่ยมันจะมันใช่ไหม แต่ตอนนี้คือแห้งไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือแห้งทุกอนูเลยนั่นเองนะคะ เราก็เลยแบบว่าต้องทำอะไรกับมันแล้วล่ะ แล้วก็มีอีกหนึ่งอาการที่นางเป็นปัญหาอยู่ตอนนี้ก็คือนางมีอาการปวดเข่าค่ะทุกคน นางมีอาการปวดเข่า คือเอาจริงๆป้านางอายุเพิ่ง25ใช่ไหม แต่นางเริ่มมีอาการปวดเข่าแล้ว เกิดจากการที่นางนั่งหน้าคอมเป็นเวลานานนะคะ ก็เลยมีอาการแบบปวดหลังร่วมด้วย คือเราทำงานเนี่ยมันก็จะมีอาการปวดหลัง แล้วพอเราเลิกงานเนี่ย เวลานางจะนั่งยืดขาหรือนั่งเฉยๆเนี่ย ขามันจะรู้สึกชา พอขามันรู้สึกชาเวลาเรายืดขาเนี่ย มันก็มีอาการแบบปวดระบมนะ เราก็คิดแล้วว่า หรือว่าเราจะเป็นออฟฟิศซินโดรมนะ แต่ว่าเอาจริงๆอ่ะ อายุเราเท่านี้เองอ่ะ เพิ่ง25เองนะทุกคน แต่แบบปัญหามาเยอะมาก ทั้งร่องแก้ม ทั้งสิว ทั้งแบบรอยจุดด่างดำ แล้วก็แบบหัวเข่าปวดกระดูกอะไรเงี้ย มาหมดเลยอ่ะ เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันต้องทำอะไรกับตัวเองแล้วล่ะ เราต้องมาดูแลตัวเองแล้วล่ะ ไม่งั้นฉันจะแก่ไปอย่างนี้เลยเหรอ 25ปุ๊บแก่เลยเหรอ ไม่ได้ ไม่ได้นะทุกคนนางก็เลยมาเจอคอลลาเจนตัวนี้นะคะ เป็นแบรนด์ของนาบีคอลลาเจน ซึ่งเป็นแบรนด์ที่มีผ่านการรับรองของอย.เรียบร้อย มีฮาลาลด้วยนะทุกคน คนที่เป็นอิสลามก็คือทานได้ แล้วก็คือคอลลาเจนตัวนี้นะ มีส่วนผสมที่สำคัญก็คือมีคอลลาเจนไตรเปปไทด์ มีแคลเซียม L-threonate มี L-cysteine แล้วก็ L-glutathione สารสกัดจากใบบัวบก แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือวิตามินซี ตัวนี้ที่ทำให้มันนางว้าวอ่ะก็คือหนึ่งเลยเขาเป็นแบบผง คือมันมีแคลเซียมมาด้วย เราก็มีความคิดว่ามันจะต้องเป็นแบบเม็ดใช่ไหม แต่อันนี้มาแหวกแนวก็คือมาเป็นแบบผง มันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าแบบผงอ่ะน่าจะดูดซึมได้ดีกว่าแบบเม็ดนะคะ และตัวเนี้ยแคลเซียมเขาให้มาเยอะมาก ตัวเนี้ยเรียกได้เลยว่าก็คือได้ทั้งผิวแล้วก็กระดูก ซึ่งนางก็เพิ่งได้สั่งมานะคะ แล้วเขาก็เพิ่งเอามาส่งให้เรียบร้อยนะคะ กระปุกนะคะเป็นกระปุกใหม่ซีลนะคะ ยังไม่ได้แกะเลยนะคะนางก็จะเอามาลองทานดู ก็จะใช้เวลาในการทานคอลลาเจนตัวนี้ก็คือ 7 วันนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยดีกว่านะคะ ว่ารสชาติมันจะเป็นยังไงนะ
คือตัวเนี้ยคือเขาบอกว่าตัวเขาอะไม่มีรสไม่มีสีแล้วก็ไม่มีกลิ่นนะคะซึ่งเราก็จะมาลองดูกันว่ามันจริงอย่าง
โอเคมาไว้ไหมนี่นะแกะซีนออกแล้วนะคะวิธีแกะกระปุกคืองัดขึ้นนะงัดตรงที่มันเป็นขอบเงินขึ้นนะคะ นี่เรียบร้อยนะคะแล้วก็ที่เขาให้มานี่ก็จะมีเป็นซองเงินนะคะเป็นซองของคอลลาเจนนะจะมีตัวช้อนมาให้ด้วยนะคะข้างนี้นะ เอาละเรามาลองชิมกันดีกว่านะคะว่ารสชาติมันจะเป็นยังไง นี่นะเราก็จะมาลองแกะกันนะคะ คือแบบผงเขาอะเขาก็จะเป็นแบบขาวนวลเลยนะทุกคนนี่นะ ช้อนเดียวพอ ทานก่อนนอนนี่นะ นะคะใส่ลงไป แล้วก็อันนี้แกะก่อน นี่นะใส่คอลลาเจนไปแล้วนะคะแล้วเราก็จะตามด้วยน้ำอันนี้นายใช้ก็คือใช้เป็นน้ำเปล่าธรรมดาเลยนะ นี่นะคะ จะมีสีขาวนะคะแล้วก็คนหน่อย ก็คือตัวเนี้ยเขาบอกว่าไม่มีรสไม่มีสีแล้วก็ไม่มีกลิ่นนะทุกคน เราจะมาลองชิมกันดูว่ารสชาติมันจะเป็นอย่างที่เขาเคลมมาไว้หรือเปล่านะคะแล้วก็ระหว่างรอที่เขาละลายแป๊บหนึ่งเนี่ยมันก็จะนอกจากนจะกินคอลลาเจนแล้วมันจะกินตัวนี้ด้วยนะคะก็คือเป็นตัวที่เขาแถมมาให้นะก็คือเป็นนาบีกูต้าวิซีพัทนะคะซึ่งตัวนี้เขาแถมมาให้นะนางได้ลองทานไปแล้ว นะคะซึ่งแบบ เม็ดเขาน่ารักมากเลยเป็นเม็ดสีชมพูนี่นะ นะคะเป็นเม็ดสีชมพูอ่อนๆนะก็คือตัวนี้เขาจะช่วยในเรื่องเกี่ยวกับผิวโดยตรงเลยอะเพราะว่าเขาจะมีแอลกลูตาไทโอนเป็นส่วนผสมสำคัญแล้วมีผงส้มสีเลือดด้วยนะคะแล้วก็มีวิตามินซี zinc amino acid chelate นะคะแล้วก็ไลโคปินนะตัวนี้นะคะก็คือเขาบอกว่ามันเน้นเกี่ยวกับผิวโดยตรงเลยซึ่งตัวนี้ เหมาะกับผิวของนางมากๆเลยนะคะหุย นี่นะนางก็จะทานคู่กันนะคะแป๊บเดียวเองเธอแป๊บเดียวเองทุกคนเห็นไหมคะพูดแป๊บเดียวเองมันใสแล้ว นี่นะ มันใสแล้วค่ะทุกคนคอลลาเจนเมื่อกี้แดงคนแป๊บเดียวเองนะแล้วแดงก็ใช้น้ำเปล่าธรรมดาเลยนะคะเดี๋ยวเรามาลองชิมกันดูแล้วก็ทานคู่กับนาบีกูต้าวิซีตัวนี้นะ คือแบบทุกคน มันไม่มีกลิ่นนี่นะ อันนี้คือดมให้ดูจริงๆเลยนะ มันไม่มีกลิ่นทุกคนดมยังไงมันก็ไม่มีกลิ่น <laughs> อันนี้ดมจริงจังไปไหมแต่คือมันไม่มีกลิ่นจริงๆมันไม่มีกลิ่นแล้วก็รสชาติไม่คาวเลยนะไม่มีความคาวไม่มีความหวานไม่มีความเปรี้ยวหรือความขมใดๆเลยคือรสชาติเหมือนน้ำเปล่าเลยอะแล้วมันคือใสมากเหมือนน้ำเปล่าเลยอะ ลองเอาน้ำเปล่ากับอันนี้มาคู่กัน เฮ้ย นี่นะคือมันใสมากจริงๆ ฮะทานหมดแล้ว อะไรคือการทานหมดแล้วคือแบบมันกินง่ายมากเลยทุกคนคือมันไม่มีรสไม่มีสีไม่มีกลิ่นอะคือมันแบบรสชาติมันเหมือนน้ำเปล่าแล้วคือมันกินง่ายมาก เฮ้ย ดีอะคือแบบ มันกินง่ายกว่าหลายๆตัวที่เคยทานมานะ ถือว่าผ่านนะในเรื่องของรสชาติเนี่ยแล้วก็เรื่องของกลิ่นนะคะเดี๋ยวเรามาดูผลกันนะคะว่าอีก7วันเนี่ยผลมันจะเป็นยังไงเนาะ ค่ะทุกคนและนี่ก็ครบ7วันแล้วนะคะสำหรับการทานตัวนาบีคอลลาเจนนะคะตัวนี้กับการทานคู่กันของนาบีกลูต้าวิซีพลัสนะคะก็คือแดงทาน2ตัวนี้คู่กันเลยนะคะทานเป็นเวลา7วันเช้า1เย็น1อย่างละ1เลยนะก็คือคอลลาเจน1ช้อนตอนเช้าคอลลาเจน1ช้อนก่อนนอนแล้วก็ตัวนี้ทานคู่กันครั้งละ1เม็ดก็คือผลจากการที่แดงทานเนี่ยมีความรู้สึกได้เลยว่าผิวของแดงเนี่ยจากเมื่อก่อนที่มันแห้งตอนนี้ก็คือผิวนี่ชุ่มฉ่ำขึ้นผิวไม่แห้งแล้วแล้วก็ความรู้สึกส่วนตัวนะว่ารูขุมขนมันรู้สึกกระชับขึ้นนะคะส่วนรอยสิวของแดงเนี่ยมันก็ยังมีนะแต่ว่ามันจางลงนะคะทุกคนแล้วก็สิ่งที่แดงรู้สึกว่าการทานของแดงเนี่ยตอนแรกก็ไม่ได้คาดหวังไว้เยอะเนาะแต่ว่าพอทานไปแล้วเรารู้สึกได้เองนะคะว่ามันดีขึ้นจริงๆเรื่องเกี่ยวกับหัวเข่าของแดงกับกระดูกสันหลังของแดงเนี่ยมันมีความรู้สึกว่ามันยังมีความติดติดขัดขัดบ้างแต่ถามว่าดีขึ้นไหมดีขึ้นดีขึ้นเยอะดีขึ้นกว่าเมื่อก่อนตอนที่ยังไม่ทานคือทุกคนต้องบอกก่อนเลยว่าเวลาเรามีอาการปวดเนี่ยปวดอะไรก็แล้วแต่คือมันทรมานมากเพราะร่างกายของเราอ่ะมันจะรู้สึกถึงความเจ็บปวดนะพอมันรู้สึกถึงความเจ็บปวดมันก็จะไม่อยากทำอะไรอยากจะอยู่เฉยๆอยากจะนอนนิ่งๆอยากจะให้อาการพวกนี้มันหายไปมันมีความรู้สึกว่าตัวเราเนี่ยไม่ได้มีความกระปี้กระเป๋าแต่พออาการพวกนี้มันหายไปอ่ะมันเลยทำให้เรารู้สึกว่ากระปี้กระเป๋ามากขึ้นมีชีวิตชีวามากขึ้นรู้สึกสดใสมากขึ้นแล้วก็นางได้ถ่ายภาพก่อนทานกับหลังทานเอาไว้มาเป็นภาพก็คือนี่ค่ะ <laughs> นี่รูปนี้คือรูปก่อนทานนาบีคอลลาเจนเลยนะคะก็คือจะสังเกตได้เกี่ยวกับผิวนะคะก็คือผิวของนางเนี่ยก่อนทานเห็นรูขุมขนได้ชัดขนาดนี้เลยนะคะแล้วก็ผิวของนางเนี่ยมันมีความแบบค่อนข้างที่จะมันทีโซนมีเห็นรอยสิวเนาะและนี่ค่ะคือภาพหลังทานครบ7วันรู้สึกได้ว่ามันมองไม่ค่อยเห็นรูขุมขนแล้วเพราะว่ารูขุมขนของนางมันกระชับขึ้นนะคะแล้วผิวเนี่ยมันฟูขึ้นมันสว่างขึ้นนะคะส่วนจุดด่างดำเนี่ยถามว่ามันหายไปเลยไหมมันก็ยังมีอยู่แต่ว่ามันจางลงมันเป็นความรู้สึกที่ดีมากๆนะคะสำหรับผู้หญิงอย่างเรานะเมื่อเราเข้าถึงอายุ25แล้วอ่ะปัญหาต่างๆอ่ะสำหรับตัวแดงเองอ่ะมันมาเยอะมากแล้วก็คือแบบ มาทุกปัญหาผิวทุกปัญหากระดูกเลยทุกปัญหาเกี่ยวกับตัวเองเลยนะคะการกลับมาดูแลตัวเองก็ถือว่าเป็นเรื่องดีสำหรับตัวเองนะก็คือทำให้เรามีความมั่นใจขึ้นนะคะหลายๆอย่างเนาะมันก็จะทำให้ชีวิตเราดีขึ้นด้วยนะคะเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับการรีวิวคอลลาเจนตัวนาบีคอลลาเจนตัวนี้ค่ะใครชอบนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะใครนะคะที่อยากจะให้รีวิวตัวไหนตัวอื่นนะคะสามารถที่จะคอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะคะเดี๋ยวจะมานั่งไล่อ่านแล้วก็จะลองไปศึกษาดูแล้วก็อาจเอามารีวิวให้ฟังกันนะคะถ้าใครสนใจตัวไหนก็สามารถพิมพ์ไว้ข้างใต้ได้เลยก็หวังว่าคลิปวิดีโอนี้นะคะจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับใครที่กำลังมองหาคอลลาเจนดีๆสักตัวในการทานสำหรับปี 2021 นี้นะคะก็หวังว่าจะชอบกันนะคะทุกคนแล้วเจอกันคลิปวิดีโอหน้าค่ะวันนี้ไปก่อนบ๊ายบาย